สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Fortune Town นั่นเองค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึง ห้า ปัญหา iPhone ที่พบบ่อยนะคะ หลังจากที่ iPhone เนี่ยมีการออกรุ่นใหม่ๆออกมา ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ รวมถึงประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่หลายๆ คนนะคะ มีการอัปเดต iOS แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้มีปัญหาเครื่องขัดข้องตามมาได้ค่ะ ปัญหาแรกนะคะ เมื่อเรามีการอัปเดต iOS เนี่ยก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจจะเกิดจากปัญหาของซอฟต์แวร์ หรือว่าปัญหาจากการใช้งานของเราเองก็ได้ค่ะ วิธีแก้นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ลดแสงหน้าจอลง หรือว่าจะเป็นการปิดการใช้งานแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ของเราได้ค่ะสำหรับปัญหาต่อมานะคะ ก็คือปัญหาที่เราไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่า Bluetooth ได้นั่นเองค่ะ ปัญหานี้นะคะ แก้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ด้วยการที่เราเนี่ยสามารถเปิดโหมด Airplane นะคะ เพื่อปิดเสารับสัญญาณทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าหากทำวิธีนี้แล้วนะคะ ยังไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่า Bluetooth ได้เนี่ยก็แนะนำให้ไปพบช่างนะคะ เพราะว่าเสารับสัญญาณเนี่ยอาจจะเสียนั่นเองค่ะสำหรับปัญหาที่ สาม นะคะ ก็คือปัญหาเครื่องหยุดทำงานค่ะ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยอาจจะพบได้น้อย แต่ว่าถ้าเราพบเนี่ยก็สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้เบื้องต้นค่ะ ด้วยการทำ hard reset นะคะ หรือว่าจะเป็นการ reset ผ่าน iTunes ก็ได้ แต่วิธีนี้เนี่ยต้องการผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เพราะอาจจะทำให้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยสูญหายได้ค่ะ ปัญหาที่ สี่ นะคะ ปัญหา iPhone สายตัดหรือว่าสายหลุดบ่อยค่ะ ปัญหานี้เนี่ยก็เป็นปัญหากวนใจของผู้ใช้ iPhone หลาย ๆ คนเลย อันดับแรกนะคะ เราก็สามารถทำการอัปเดต iOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดค่ะ ถ้าหากยังไม่ได้เนี่ยเราก็อัปเดตผู้ให้บริการนะคะ หรือว่า Carrier Setting ค่ะ และถ้าหากยังไม่ได้อีกเนี่ยให้เราทำการ Hard Reset นะคะ หรือว่า Reset Network Setting ค่ะ ซึ่งถ้ายังใช้บริการไม่ได้นะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนซิมการ์ดออกค่ะ และวิธีการสุดท้ายนะคะ ก็คือการถอดเคสโทรศัพท์ออกค่ะ เพราะอาจจะเสียบริเวณเสาสัญญาณนั่นเองค่ะ ปัญหาสุดท้ายนะคะ ก็คือปัญหาที่เราเนี่ยไม่ได้ยินเสียงขณะโทรออกค่ะลำดับแรกเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะคะ ว่าเราได้กดปุ่มลดเสียงเอาไว้หรือเปล่านะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็ดูว่าเราเนี่ยได้เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธไว้ไหมนะคะ แต่ถ้าหากยังไม่ได้อีกเนี่ยให้เราลองกดเปิดลำโพงดูนะคะ แต่ถ้าทำวิธีทั้งหมดแล้วยังไม่สามารถได้ยินเสียงเนี่ยเราอาจจะเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์ต้องส่งศูนย์ซ่อมค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ จะหมดไปถ้าเรามาที่ Fortune Town ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีช่างให้บริการเรื่อง iPhone โดยตรงนะคะ ที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ ทุกคนสามารถกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่อง Fortune Town ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย